ไฮโซชายประกาศเคียงข้างหนิงปณิตา มีปัญหาครอบครัว พร้อมเป็นให้ได้ทุกอย่าง หลังจากที่ทางด้านหนิงปณิตา โดนโยงเป็นนางร้ายใจบุญขนของออกจากบ้านสามีจินจรินธรรมวัฒนะ เพราะสามีติดหญิงอื่นถึงขั้นมาขอหย่าในเวลาต่อมาทางด้านสาวหนิงปณิตา เปิดใจทั้งน้ำตา ยอมรับครอบครัวมีปัญหาจริง อยู่ในช่วงของการแก้ไข โดยทางด้านสาวหนิงได้กล่าวว่า ยอมรับว่าครอบครัวของตนมีปัญหาจริง ตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ไข ขอใช้เวลาแก้ไขด้วยสติ เพื่อการตัดสินใจที่ดีที่สุด ยืนยันนะตอนนี้ยังอยู่บ้านสามี และใช้สถานะสามีภรรยากับสามีอยู่ล่าสุดทางด้านไฮโซชายประกาศอยู่เคียงข้างหนิงปณิตา หลังยอมรับว่ามีปัญหาครอบครัว โดยไฮโซหนุ่มคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นชายอนันทวีป เพื่อนสนิทในแก๊งของหนิงปณิตาและอั้มพัชราภา โดยทางด้านชายอนันทวีปโพสต์รูปภาพคู่กับหนิงปณิตา พร้อมกับได้ระบุข้อความว่าเพื่อนอาจจะมีแวบไปบ้าง ไหนจะงานไหนจะต้องเป็นทูตสันทวไมตรีแต่ต่อไปนี้ทุกย่างก้าวเพื่อนจะอยู่ประคองหน้าระวังหลังให้เพื่อนทุกฝีก้าว ถ้าขาดมือขาดเท้า เลขาชายพร้อม ถ้าวุ่นวุ่นไม่มีใครเลี้ยงหลาน พี่เลี้ยงชายพร้อม ขอให้บอกนะ รักเธอนะ เพื่อนรักของฉัน